ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2568 อานิสงส์การทำหน้าที่กัลยาณมิตร ลูกๆที่กำลังทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตรอยู่ ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะ เพราะหมู่ญาติของเรามีเยอะแยะ ไม่ญาติชาตินี้ก็ชาติที่แล้ว ผู้มีบุญรอคอยเราอยู่ หลายท่านปรารถนาที่จะสร้างบุญสร้างบารมี แต่ว่าเขาจะสมปรารถนาหรือไม่ ก็อยู่ที่เรานี่แหละ ที่ต้องเดินไปหาเขา ไปบอกให้เขาเข้าใจเรื่องราวความจริงของชีวิตว่า เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมี ไม่ใช่เพื่อวัตถุประสงค์อื่น ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งบัดนี้ เรากำลังใช้บุญเก่า ที่เคยสร้างเอาไว้ในอดีตชาติ บุญเก่าซึ่งนับวันจะหมดไป เพราะว่าใช้กันอยู่ทุกวัน หมดบุญก็หมดลม หมดลมก็หมดโอกาส ในการครอบครองทรัพย์ ใช้ทรัพย์ และสร้างบารมี เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่มีอย่างจำกัด ให้สร้างบารมีกันให้เต็มที่ เพื่อเอาอานิสงส์ผลบุญไปใช้ในภพเบื้องหน้า เพราะเราต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกกี่ชาติก็ไม่รู้ กว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ตลอดเส้นทางในอนาคต ชีวิตควรจะสะดวกสบายในการสร้างบารมีให้ดีกว่าชาตินี้ จึงต้องเตรียมอุปกรณ์สำหรับการสร้างบารมีกันตั้งแต่ภพนี้เรื่อยไป ให้ไปบอกเขาอย่างนี้นะ ที่สำคัญ ในช่วงนี้เป็นขณะสมัยที่พระรัตนตรัยยังอยู่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ได้แนะนำว่า พระรัตนตรัยมีอยู่ในตัวของเรา เป็นที่พึ่งที่ระลึก เป็นเนื้อนาบุญ เป็นขณะสมัยเหมาะสมในการสร้างบารมี ถ้าไปสร้างบารมีในยุคที่ไม่มีพระรัตนตรัย ทำมากก็ได้น้อย ทำน้อยก็ได้นิด แต่ชาตินี้ทำน้อยได้มาก ทำมากยิ่งทับทวีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะยังมีพระรัตนตรัย แม้ว่าเราจะมีความรู้สึกว่า เศรษฐกิจตกต่ำ แต่ว่ามันตกต่ำเฉพาะบางคนนะ ขณะเศรษฐกิจตกต่ำแต่บางคนยังรวยเลย ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ มีตั้งแต่ช่วงต้นกับ ไล่เลื่อยกันมา มีขึ้น มีลง แล้วแต่วิบากกรรมของมนุษย์ในแต่ละช่วง ไม่ควรถือเอาเศรษฐกิจตกต่ำมาเป็นอุปสรรคในการสร้างบารมี แม้ว่าเศรษฐกิจตกต่ำ อบายมุขยังเจริญขึ้น มีบ่อน บาร์เบียร์ ยาบ้ายาม้า หุ้น หวย มวยม้ายังเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเศรษฐกิจขึ้นหรือลง ในการทำความดี หรือ ทำเรื่องไม่ดี เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร การสร้างบารมีก็ต้องสร้างกันเรื่อยไป หมู่ญาติและเพื่อนร่วมโลกของเรา ยังขาดความรู้ตรงนี้ เราจะได้ใช้โอกาสกฐินมหากรทานนี้ ไปชักชวนเขามาสร้างบารมี ไปบอกเขาว่า ช่วงนี้เป็นฤดูการทอดกฐิน ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว ระยะเวลาแค่1 เดือนหลังจากออกพรรษา เป็นบุญที่เป็นกรทาน มีอานิสงส์มาก เราควรออกไปทำหน้าที่กัลยาณมิตร เราจะได้บริวารสมบัติ ได้ดวงปัญญา เพราะต้องใช้สติปัญญาในการไปชักชวน ไปแนะนำ ไปขจัดข้อสงสัยของเขา ซึ่งไม่มีอะไรใหม่เกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย คำถามที่เขาถามไม่เกิน10 ข้อ ของเก่าทั้งนั้น หรือถ้าเขาจะเฉ่งเรา ก็ไม่มีอะไรใหม่ เรื่องเก่าๆซ้ำๆเราไม่ต้องไปหวาดหวั่น ดวงปัญญาก็ได้บริวารสมบัติก็ได้ และยังได้ขันติบารมี เวลาเขาพูดอะไรมา ซึ่งบางเรื่องไม่เป็นความจริง แต่ในช่วงนาทีนั้น เราไม่ควรโต้ตอบ เราจะต้องอดทน นิ่งๆไว้ ให้ใจอยู่ในกลาง ดูดวงดูองค์พระไป ให้เขาพูดไป พอเขาพูดจบ ก็ถึงตอนที่เราจะอธิบาย ให้เขาเข้าใจ หลวงพ่อว่าสนุกนะ มันท้าทายความสามารถของเรา จะดึงเอาศักยภาพในตัวของเราออกมา แล้วยังได้คุณธรรม ได้ให้อภัยทาน คือเราไม่ขุ่นมัว เราไปช่วยเขาสร้างกุศล ถ้อยคำที่ออกมาล้วนแต่เป็นอรรถเป็นธรรม ก็จะมีอานิสงส์คือ ปากสวย ฟันสวย อุปกรณ์ในการพูดสวย เสียงไพเราะ เสียงลึก เสียงก้อง กังวาน ไพเราะ หยดย้อย น่าฟัง ไม่แหบเครือ ไม่แตกพร่า เมื่อพูดแล้วคนเชื่อ อยากทำตาม ถ้อยคำเพชร ถ้อยคำพลอย ออกมาใสหมดเลย สว่างไสว พูดจาไม่ติดขัด ใครก็อยากจะได้ยินได้ฟังคำของเรา ฟังแล้วชื่นอกชื่นใจ ขณะที่คุยกัน เราก็มองเขาด้วยดวงตาที่ประกอบไปด้วยความรัก ความเมตตา เราจะได้อานิสงส์ดวงตาสวย จะไม่เป็นโรคตา ดวงตาสดใส ถึงวัยชราก็ยังสายตาดี ไม่ต้องใส่แว่นเลย ผิวพรรณวรรณะผ่องใส คนใจผ่องใสพูดเป็นอรรถเป็นธรรม ผิวจะสวย เมื่อไปเป็นชาวสวรรค์ จะมีรัศมีสว่าง มาเกิดเป็นมนุษย์ ผิวพรรณวรรณะก็เปล่งปลั่ง อิ่มเอิบ ผ่องใส เนื้อละเอียดเนียนลื่น ฝุ่นละอองไม่มีอารมณ์มาเกาะ เท้าก็สวยเนียน ไม่ค่อยเห็นเส้น ข้อและตาตุ่ม และมีกำลัง ด้วยอานิสงส์ที่ใช้เท้าพาร่างกายออกไปทำหน้าที่ ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ผู้ที่เราไปชวนเขามาทำบุญ เขาก็จะมาเป็นหมู่ญาติ มาเป็นพวกพ้องของเรา ที่ผูกพันกันด้วยความดี เราจะมีหมู่ญาติที่เวลาอยู่ร่วมกันแล้ว มีแต่ความสงบสุข ร่มเย็น ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ร่มเงาของญาติ ร่มเย็นยิ่งกว่าเงาไม้ เงาอาคารหรือเงาใดๆทั้งสิ้น ก็เพราะว่าเคยสร้างบุญสร้างร่วมกันมา ที่จริงเราไปในฐานะผู้ให้ ไม่ใช่ผู้ขอ เรามาถึงแสงสว่างแห่งธรรมก่อน เราเข้าใจเรื่องความจริงของชีวิตว่า เกิดมาสร้างบารมี เราเห็นคุณค่าของการสร้างมหาทานบารมีว่า จะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จในชีวิตทุกระดับ ทรัพย์ที่เราทำทานไปแล้วนั้นก็จะเพิ่มพูน จากสมบัติเล็กเป็นมหาสมบัติอันยิ่งใหญ่ เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีให้กับเราอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน ตายแล้วก็นำพาไปสวรรค์ด้วยบุญที่ได้ทำมา เราไปทำหน้าที่ เท่ากับไปเปิดประตูสวรรค์และรักษาสมบัติให้เขาด้วย ไปเปลี่ยนสมบัติของเขาให้เป็นมหาสมบัติ ติดไปในภพเบื้องหน้า เท่ากับให้อุปกรณ์ในการสร้างบารมี ให้ชีวิตที่ดีงามแก่เขา เพราะฉะนั้น เราไปในฐานะผู้ให้ ต้องไปด้วยความปลื้มปิติ อย่างองอาจกล้าหาญ เหมือนทุกย่างก้าวเดินอยู่บนดอกบัว อานิสงส์การทำหน้าที่ผู้นำบุญกัลยาณมิตร มีมากมาย ใครไม่เคยทำก็ไปทำนะ ใครเคยทำก็ทำให้เยอะๆเวลาบุญส่งผลเราจะปลื้ม เพราะฉะนั้นบุญกฐินปีนี้ ไปชวนกันมานะ เวลามาเกิดร่วมยุคร่วมสมัยกัน ผู้มีบุญมาเกิดพร้อมๆกัน ต่างก็มีบุญต่างก็มีสมบัติ ประชาชนก็มั่งคั่ง ประเทศชาติก็มั่นคง เพราะว่า เอาผู้มีบุญมีปัญญามาเกิดร่วมกัน ไปทำหน้าที่กันนะ ให้เต็มที่นะลูกนะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย 22 ตุลาคม พ.ศ. 2545 เปิด MV กฐินสามัคคี 30,000 วัด 3.09 นาที
กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญ กฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขทนทนได้สร้างบุญญา น้อมถวายกฐินทุกทุกวัดด้วยความปลื้มใจ กลั่นเป็นบุญใสๆสุขใจจังได้ทำบุญนี้ กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญ กฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขทนทนได้สร้างบุญญา ฟื้นฟูพระศาสนาด้วยศรัทธาสามัคคีบุญกฐินปีนี้สร้างความดีไปทั่วแผ่นดิน กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญ กฐินด้วยกันทุกคน หรือผังจนสุขท่วมท้นได้สร้างบุญญา เราทั้งหลายทอดกฐินมหากาลทาน ร่วมสืบสานประเพณีนี้ให้ยาวนาน ช่วยบำรุงพระศาสนา รุ่งเรืองทั่วหล้า บุญใหญ่ปีนี้ ทั่วไทยเปรมปรีดิ์สุขีตลอดไป กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือผังจนสุขท่วมท้นได้สร้างบุญญา
สาธุ